ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ผมได้ทำการ อ่า stream สดไปนะครับผมก็ไปเจอ เจอไปติดบั๊กนะครับ บั๊กล่องหนนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับผม มันล่องหนเลยนะครับผม ไม่เชื่อก็ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าให้ดู ก็จากกี้นะครับ จากจากที่ผม stream นะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวละครก็ไม่มีเนี่ย ออกมาก็ไม่มีตัวละครนะครับ ผมก็คิดเออ ไม่เป็นไรก็ลองเข้าไปต่อครับ ก็ดูเน็ตว่าลืมเปิดเน็ตหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม ลองเข้าไปดูนะครับ ขอโทษภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าใช้เมื่อกี้ใช้เน็ตโทรศัพท์ติด stream ลงนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็น ที่เน็ตผมครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ดูนะครับ มันล่องหนนะครับผม นี่นะครับผม ไม่มีเลยนะครับ ไม่สามารถเห็นตัวเองได้เลย เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไปนะครับ นี่นะครับ อือใครเคยเป็นบ้างครับผม บั๊กล่องหนนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็ขอโทษจริงๆนะครับผม เพราะว่าเน็ตผมไม่ค่อยแรงนะครับ ตอนที่ stream นะครับผม นี่ครับผมล่องหนนะครับ ผมก็คิดว่าจะเป็นแต่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูตอนโดดร่มนะครับผม ล่องหนไป โอ้โห ใครเคยเป็นก็บอกหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่จะโดดร่มก็ มันก็ยังติดบั๊กอีกครับผม บั๊กล่องหนของจริงไม่ได้โปรนะครับ ผมไม่โปร ผมไม่เล่นโปรนะครับ เอาเปรียบคนอื่นนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะดีละ ผมก็เลยเล่นไปเล่นไป นี่นะครับ พอผมกระโดดลงมา อ้าว เหลือแต่สเก็ตบอร์ดครับผม คนหาย ใครเคยเป็นก็บอกกันได้นะครับ ดูสิครับ เหลือแต่สเก็ตบอร์ดว่างเปล่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็เอาบั๊กนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับผม